สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเหรียญรุ่นรวยไม่เลิก หนึ่งในรุ่นยอดนิยม หลวงพ่อคูณรุ่นรวยไม่เลิก ประสบการณ์ตึกถล่ม รอดชีวิตมาได้นะครับเหรียญรุ่นนี้จึงเป็นที่นิยมครับ จะสร้างปี 2536 ครับ มีหลายบล็อกนะครับเหรียญรุ่นนี้มีห่วง มีหูและไม่มีหูครับ ลองชมได้นะครับ เก๊มีนะครับ แท้มีครับ ลองพิจารณาดูเอาครับ อยากได้แบบไหน ชอบแบบไหน เลือก ดูครับ เหรียญนี้ก็พอเป็นต้นแบบให้ได้หรือเปล่า ลองติดตามดูได้ครับ ชมไปเรื่อยๆครับ นะครับ ขอบคุณครับ ครับ โหครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่ ครับผม